นี่ไอ้ก้อง พวกกูคิดถึงมึงมากเลยรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาฉลองกันเลยนะรู้ไหมไอ้เสียมเนี่ยสุดยอดนะเว้ยไปขโมยข้าวที่บ้านมงมาโดนปืนสองตูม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 ยังไม่ลืมข้าวเลยนะเว้ยเดี๋ยวกินให้อิ่มเลยนะเตรียมมาเพียบเลย
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเออว่าแต่พวกพี่กลับมากันทำไมเนี่ยทำไมไม่หนีไปอ่ะ
อ้าว
อย่าพูดคำว่าหนีไป ลืมไปแล้วเหรอเรามาด้วยกันเราก็ต้องกลับด้วยกัน
ได้
โบราณท่านพูดไว้ว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านเราทั้งห้าคนเปรียบเสมือนไมเกรน
ฮะ ไมเฟน ไมเกรนเตี่ยมึงอะดิปวดหัวตายห่าเลย
เหรอ
เออ เฮ้ย
ไอ้ระเบิด
โอ้ระเบิดพ่อมึงดิ ไอ้คิดมันย่างกระบอกข้าว ไอ้บ้านั่นก็อัดซะแน่นตะกาตะกามอัดแน่นมันก็ระเบิดสิวะ
ก็กูกลัวเพื่อน
เดี๋ยว
อะ
มึงย่างไว้หลายที่หรือเปล่า
เฮียกูมีสาขาเดียวก็บอกเดียวเลยไม่มีที่อื่นเลย
ก็บอกเดียวนะ
เออ กูว่าพ่อแม่บุกแล้วหนีดีกว่าวะ
กูหนีพอแล้วกูไม่หนีแล้วกูจะสู้
อ๋อ ถ้ามันยากนักก็ไม่ต้องกันแหละ